พี่เป้าขอร้อง
เสร็จแล้วฮะ เอาเสื้อด้วยครับพี่เสื้อครับพี่เสื้อ
ครับผม เสื้อ เชิญครับ อย่าลืมเสื้อนะครับ
ครับผมเอาเสื้อครับไปถือเสื้อด้วยครับ
อย่าลืมเสื้อโอเคนะครับ
เดี๋ยวให้ก่อนนะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปกับสปอนเซอร์ก่อนครับพี่
โอ้ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจริงๆ
ครับกอดได้แล้วฮะกอดได้แล้วฮะรบกวนถือเสื้อไปด้วยนะครับพี่กำแน่นๆนะฮะกอดกันครับพี่ กอดครับกอดครับครับโอ้โหหอมคอโอ้หอมคอด้วยหอมคอด้วย
โอ้ดู เอาคนต่อไปค่ะคนต่อไป
คนรู้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวนะ ตรงกลางเลยครับโอ้เยี่ยมนี่คือรู้หน้าที่ ไม่ถือเสื้อสักมือเหรอฮะ ครับผมแป้สปอนเซอร์รักกูตายเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะ
ต่อไป
ยังไหมขอนิ่ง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 หนึ่งรูปฮะนิ่งนิ่งหนึ่งรูป
นิ่งๆ
พี่ครับสปอนเซอร์อยู่ตรงนี้ฮะ
แม่ พี่เหมือนน้ำในหูไม่เท่ากันน่ะ
รบกวนท่านต่อไปใส่มาเลยได้ไหมฮะ
ครับผมอ่ะเรามีผู้โชคดี10 ท่านนะครับอันนี้ทุนน้อยแต่มีดวงนะครับผมผู้โชคดีครับ
ครับ เย
ยืน้
ตรงกลางครับตรงกลางตรงกลางครับ
อ๋อ20นะครับ20 20นะครับ
เชิญครับ เย้ขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับ
มาเลยครับ คนต่อไปเชิญครับ
ไม่มีเสื้อแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่มีแล้วครับ
ครับผม
ท่านต่อไปเชิญเลยครับ
เนียนเนาะ โอ๊ตก็พยายามเอียงเข้าไปเต็มที่นะ หัวนี่ไม่ต้องเอียงเลยนะหัวยืนเฉยๆ
โอเคครับคนต่อไปเชิญเลยครับสวมเลยครับ
ฮะ เมื่อกี้จังหวะที่พี่กระชากผมเข้าไปแรงมากเลยนะฮะ ตกใจเลยทีเดียวนะครับว้าวว้าว ครับผมใช่ไหม ขออนุญาตเข้าเฟรมไปได้ไหมฮะ ครับผมโอ้ คือเหมือนกูไม่มีตัวตนเลย แล้วก็ทิ้งเฟรมตรงนี้เอาไว้ เงาเงา ขออนุญาตพี่ข้างๆนะ
ขยับหน้านิดนึงครับขยับหน้านิดนึง
ครับผม
เหนื่อยไม่ได้ถ่ายรูปเหนื่อย
ขอบคุณครับ
คือวันนี้เหมือนผู้มาร่วมงานน้ำในหูจะไม่ค่อยเท่ากัน
ใช่
นะครับจะเอียงขวาซะส่วนใหญ่นะครับ
ครับผม
ไปครับ
โอ้โหนี่คืออยู่เป็นนี่อยู่เป็น ไม่ต้องมีผมไหมครับพี่รูปนี้ <laughs> ชอบจังหวะเอามือโอบหลังเลย
มานี่มา
มาฮ่ามาฮ่ามาฮ่า ใช่
โอ้
ครับผม ขอบคุณครับ
เชิญนะครับกล้องมานี่ครับกล้อง
เชิญครับ
ไม่ต้องกลัวหายนะครับถึงทีมงานจะดูน่ากลัวนะครับแต่นิสัยเหมือนหน้ามัน โอ้คุณพี่ เนี่ย คนมีตังค์ไม่ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด
ครับผม
ต้มหูพี่เขาเนี่ย10 ล้อสาดไฟสูงนี่คว่ำเลยเนี่ย เพชรเม็ดใหญ่มากอ่ะ มาครับ มาเลยลูก ถ่ายรูป
เป็นการถ่ายรูปที่เหนื่อยมากเลยนะฮะ ไม่น่าเชื่อ
มาเลยครับคนต่อไปมาเลยครับ
เชิญครับ
ว่ากี่คนเนี่ย30
ไม่เป็นไรไม่กอดกูโฟโต้บอมเลย เดี๋ยว
มา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูโฟโต้บอมแทน
คนต่อไปครับ
ตรงกลางนะตรงกลางนะตรงกลาง
นี่
เอาละฮะ เขินเหรอฮะเขินเหรอฮะ ขอบคุณครับ ตรงกลางเลยครับ
โอ้ย
ชนะชนะ ก่อนไหมฮะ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 
โอกาสครั้งเดียวนะคะ
ถ้าไม่กอดโดนลุมนะฮะโดนลุมก่อนนะฮะ
ไปค่ะ อยากฟินอย่างนี้อย่าลืมนะครับส่งรหัสโออิชินะครับใต้ฝาได้เลยนะครับ
เชิญครับ
ก็กดดอกจัน787นะครับหรือดอกจัน494ตามด้วยรหัสใต้ฝาแล้วก็กดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ไปเลยลุ้นนะครับมีทั้ง iPhone เอ้ยไม่ใช่ Samsung Note 8 นะครับ โดนหักตังค์แน่เลยพูดผิด นี่ยังโดนที่จากค่าจอดรถอีกนะเนี่ย จอดทิ้งไว้แต่เช้า ฟรี8 ชั่วโมงพี่ ผมมาตั้งแต่9 โมงแล้ว
ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับมาเลยครับ
นี่ โอเค
ขอบคุณครับ
เอาตรงๆว่าพี่มายืนนี่มา
ครับผมชอบโฟโต้บอมมากเลยฮะสนุกมากเลยฮะ
คนต่อไปครับเชิญครับ เปิดกล้องไว้เลยวางมือถือก่อนค่ะ จะขึ้นแล้วมีการโทรบอกทางบ้านเฮ้ยกูจะขึ้นถ่ายรูปแล้วไว้ แม่ อะไรนะ
ขอบคุณครับ
นี่ไงเปิดกล้อง มีการโทรบอกทางบ้านด้วยกูจะขึ้นถ่ายรูปแล้วมึงมาเร็ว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 โอเคค่ะดู ชุดหนูเหมือนเอามาจากสักหลาดโต๊ะสนุกเลยนะคะ เฮ้ยเขาชอบหนูเขาเลยทำอย่างนี้ปกติเขาไม่ทำหรอก
ตัวแน่นเหรอฮะ
ตัวแน่นนะครับ
เขาเรียกอ้วนนะ เชิญขอบคุณนะครับ
โอเคนะครับผม นะครับก็ วันนี้จบคิวแล้วนะครับก็ให้พรีเซนเตอร์ของเรานะครับฝากแคมเปญดีๆอย่างนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับเชิญครับ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับโออิชินะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับนุชทุกคนนะฮะที่รักกันแล้วก็รักในตัวเพื่อนผมนะฮะอยากให้ส่งกันไปเยอะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคืออยากให้ไปเที่ยวด้วยกันเพราะว่า นานๆทีเราจะมีโอกาสร่วมงานกันแล้วก็ไปเที่ยวกันแล้วมันเป็นทริปที่แบบพิเศษมากเพราะว่ามีแต่อะไรพิเศษพิเศษทั้งหมดเลยนะครับยังไงนะครับฝากด้วยนะครับดื่มเยอะๆส่งเยอะๆแล้วไปฟินกับโอ๊ตกับเป๊กนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ ก็อย่างที่พี่โอ๊ตพูดดื่มไม่เยอะแล้วก็ไปฟินกับโอ๊ตกับเป๊กนะครับผม
ครับ
ตอนนี้ให้ทั้งสองท่านไปพักกันก่อนดีกว่า
โอเคครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้หน่อยเร็
ขอบคุณครับเราเจอกันที่ฮอกไกโดนะครับ
ว ขอบคุณครั บ
ถ้าพรุ่งนี้ว่างไปเจอกันนะครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับโออิชิด้วยนะครับ
ありがとうございます。
ขอบคุณพี่โอ๊ตพี่เป๊กด้วยนะครับขอบคุณคร
ありがとうございますขอบคุณครับทุกคนที่มาเชียร์พวกเราสองคนนะครับเจอกันที่ฮอกไกโดครับผม
ับขอบคุณครับ เย้ นะครับ ข้างหน้าก็ นะ จ้าเขาไปแล้ว